เราต้องเหนื่อยกว่าชาวบ้านสามเท่า ถ้าอยากให้หมู่บ้านเจริญทำเป็นแบบอย่างทุกอย่างโครงการร้อยโครงการอย่างน้อยเราต้องร่วมทั้งหมด เก้าสิบเก้า โครงการ เหลือไว้สงกรานต์เผื่อลืม เริ่มแรกเราเลี้ยงเพื่อให้มีรับประทาน แล้วก็อนุรักษ์ไว้ด้วย อนุรักษ์พันธุ์ปลาให้มันยังคงอยู่คู่กับบ้านเรา ซึ่งพื้นที่ที่นี่เนี่ยมันเป็นแหล่งกำเนิดปลาเม็งด้วย ชักชวนคนรอบข้าง เริ่มแรกก็ไม่มีใครทำ สุดท้ายผมผมเลี้ยงวันที่ผมได้มีปลาเม็งรับประทาน ผมก็ลงเฟซหรือว่าบอกให้คนอื่นว่าเนี่ยผมได้กินปลาเม็งนะ ซึ่งกิโลละ สี่ร้อย บาทที่เราขายอยู่ กิโลสดนะ แต่ถ้าย่างแล้วกิโล สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทนะ ทีนี้เริ่มมีคนสนใจ หลังจากนั้นเราก็บอกว่าเนี่ยเราเปิดรับกลุ่มปลาเม็งต่างๆ คนก็จะเข้ามาเต็มไปหมด
อาชีพหลักก็คือกรีดยาง ถ้าว่าฝนตกก็กรีดไม่ได้ ต้องมีอาชีพเสริม ถ้าไม่มีอาชีพเสริมเราก็ไม่พอใช้จ่าย ก็คือว่าเราอยากเลี้ยงปลาแมงเราก็ไปขอเข้ากลุ่ม ก็ดีอะค่ะ ดีขึ้นนะ ได้ตังมาเป็นก้อน คือว่าอยากมีรายได้เสริม อยากมีตังเยอะๆอะ
คนบันว่าลืมละอย่างยู่มาในท้อง มีพวกสาหร่ายมีอะไรใส่ไว้คือเลียนแบบธรรมชาติ ซึ่งปลาเนี่ยชอบอยู่โพรง เราก็จะมีท่อ พี วี ซี แทนโพรงไม้สามารถเลี้ยงได้ถึง สามร้อย ตัวต่อหนึ่งปล่อง
เตรียมเลี้ยงปลานี่ก็มาปีว่าแล้วก็ปีประมาณปีเจ็ดปีแปดถ้าเลี้ยงปลาแล้วก็จะรับย่างไอ้ผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ย่างรบประมาณสามวันครับย่างลงควันมีความสบายใจที่ได้อยู่บ้านได้ทำรวมกับผู้ใหญ่ของหมู่บ้านนะมันก็มีความสบายใจและไม่มีเครียดได้เป็นงานอิสระมันเป็นงานแบบว่าไม่ต้องโทษกดดันไม่เหมือนแต่ว่าเหมือนเราทำงานเออแบบนั้นนะ ทำตามสบายตามอุตาของผู้ใหญ่
ปลาแมงที่เอกลักษณ์ของมันอย่างหนึ่งคือเนื้อมันเหนียว มัน มันจะมีกลิ่นสโมกคือกลิ่นควัน เพราะที่นี่เราจะใช้เปลือกมะพร้าวในการย่างรมควัน ตลาดตอนนี้มันเป็นตลาดเฉพาะนะครับ ของกลุ่มนี้เราก็จะไปส่งร้านอาหารที่เป็นเจ้าประจำของเรา เรากำลังทำในเรื่องเชิงการตลาดแล้วก็ขอจด จี ไอ ด้วย เราก็ต้องให้ปลาแมงเนี่ยหรือกระบวนการการผลิตผ่านมาตรฐานเช่น อย. ฮาลาล เพื่อยกระดับเข้าสู่สากลรวมกำลังผลักดันให้ปลาเม็งเนี่ยเป็นของดีสุราษฎร์ที่เคยมาสุราษฎร์ธานีจะต้องได้รับประทานปลาเม็ง โครงการเราไม่ได้ทำเพียงปีนี้ปีเดียว เราต้องการทำเป็นวิถีชีวิตทำตลอดไปนะครับ สร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้น รายได้รายวันเราจะมาจากการกรีดยาง เพาะเห็ดนางฟ้า รายได้รายเดือนเราก็เลี้ยงกบแปลงใหญ่ รายได้รายปีก็มาขายน้ำผึ้งที่นี่เรามีกลุ่มอนุรักษ์ผึ้งโพรง เราได้มาทำเป็นลังไม้ เป็นคอนโดผึ้งครับเพื่อให้มันเข้ามาอยู่ และเราเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งปีละหนึ่งครั้งพอน้ำผึ้งปริมาณเยอะเราก็ส่งต่อให้กับกลุ่มแปรรูปสบู่น้ำผึ้ง พอรายได้รายปีกว่าขายปลาเม็ง มีโรงน้ำดื่มชุมชน สามารถลดต้นทุนให้กับคนในชุมชนเนี่ยได้เดือนประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท แล้วกำลังจะต่อยอดไปเชิงธุรกิจเหมือนกัน มีในกลุ่มของไข่ไก่สมุนไพร เลี้ยงไก่ไม่เกินห้าร้อยตัวเลี้ยงแล้วได้กำไรเดือนละ หมื่นสองพัน กลุ่มเครื่องแกงที่อยู่ในขั้นตอนการปรับปรุงห้องผลิตเหมือนกัน เพื่อจะขอมาตรฐานออ ยอเหมือนกัน มีหมอนยางพาราของอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เราจะเชื่อมโยงไปเครือข่ายทั้งหมดนะครับ ที่นี่เรามีกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตนำเงินเนี่ยมาลงทุนในเรื่องของการรับซื้อน้ำยางสด
ถ้า เราไปขายพ่อค้าคนกลางนะครับเป็นหลักสากลเลยครับจะหัก สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นแหละครับจะได้กลับมาให้กับสมาชิกดีขึ้นครับดีขึ้นอย่างที่หลักๆก็ วินัยทางการเงินนี่แน่นอนครับแน่นอน จากเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเงินหมุนแต่ตอนนี้เราเราบริหารได้แล้ว
เมื่อเป็นผู้ใหญ่บ้านเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด สิ่งที่เราได้คือรอยยิ้มของคนในชุมชน ความภาคภูมิใจของคนในชุมชน วันนี้ภูมิใจอยู่ตรงไหนก็ได้ เป็นผู้นำโดยธรรมชาติก็ได้ เป็นผู้นำโดยตำแหน่งก็ได้ อยู่ตรงไหนที่ทำแล้วให้มันมีค่ากับสังคม ให้มีค่ากับส่วนรวม